วีโอ้โหมึงดูตัวมันดิ ถึงแล้วครับ
แล้วมันไปอยู่ไหนแล้ววะพี่ฟอร์ด
อ้าว
ตู้มันไม่โพสทวิตเงียบหายไปเลย
ดูแม่งไฟกันก่อนไฟแล้วจ้ะไฟยังอ่ะไฟไปยังอ่ะ ไฟไปยังอ่ะ อ๋อยังไอ้เหี้ย
ไม่เห็นเหมือนในหนังเลยวะ
ไปดิ
ไหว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 ไปเชื่อไหวเว้ยไหวเชื่อไหวเว้ย ไหวไหวไปเชื่อไหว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  ไม่เฮียถ้าสั่งให้กลับก็คือกลับให้สั่งเล่นกับเพื่อนเล่นกับเพื่อนนะเว้ยเฮียอย่ามึนในศาสตร์หูจะดับไปคุย
เอาไว้อ่านเป็นกูหน่อยเว้ย ไหวเว้ยไหวเว้ย
ขยับมาขยับมาขยับมาค่อยๆขยับมานะพี่ลิกพาเพื่อนขยับมา
มันโฟกัสจัดอ่ะมันโฟกัสจัดอ่ะ
ชูเพื่อนเยอะชูเพื่อนเยอะเว้ยชูเพื่อนเยอะชูเพื่อนเยอะเลยชูเพื่อนเยอะชูเพื่อนเยอะ
เดินไปช็อปด้วย ใครอ่ะ
แป๊บนึงแป๊บ ไอ้หนึ่ง ไอ้โจหนึ่งโจ ไอ้เมื่อวานที่ไฟตรงข้างสภาเฮียมึงมีศพมึงชอบเอาไปเล่นเหรอยังเอาไปเล่นนะเว้ยเอาไปทิ้งก่อนแล้วค่อยกลับมาเล่นเว้ยยังห่วงเล่นไอ้เฮียมันรีฟรีนะเอาศพไปเล่นอ่ะไอ้สัตว์ เอาศพออกไปเลยฆ่าตายเอาศพออกเลย
ในวอหายไปคนนึงนะเหลือ32น่าจะมี
เออเดี๋ยวคุยให้เดี๋ยวค่อยคุย
มีรถจอดนิ่งๆบ้าขยับรถ ขยับรถเดี๋ยวขยับรถหน่อยมีรถจอดนิ่งไหมจะได้แคร์วะ ขยับรถหน่อยขยับรถหน่อยขยับรถหน่อย
ประกอบแม่แล้วประกอบมันปะเนี่ยใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยมึงก็ขยับเกิน
ไอ้พวกที่เล่นปืนมันบุกนะมันบุกนะเตรียมตัวนะมันบุกนะมันบุกนะ
โอ้โหไอ้อะ กลางคืนได้สัตว์
หน้าแดงหน้าแดง
ไม่โฟกัสรถโจไว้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 
มันต้องออกไปซ่อมมันออกไปซ่อมไม่ไหวไม่ไหว
ไม่โฟกัสคันนี้โฟกัสคันโฟกัสรถ
พี่คอไว้พี่คอไฟไว้
รถพี่ตรงนี้นะรถพี่ตรงนี้นะรถพี่ตรงนี้นะรถ
มันไม่เปิดเพลงเปิดเพลงให้มันหน่อย
ไม่โฟกัสรถพี่ตรงนี้นะ
ไอ้ก้าก้าก้ากับก้าก้ากับเล่นในไฟก้ากับเล่นในไฟก้าก้ากับเล่นในไฟ มาตรงกลางมาตรงกลางมาตรงกลางใครรู้ว่าหลุดโซนมาตรงกลางมาตรงกลางโฟกัสโฟกัสเจเตอร์เจเตอร์โฟกัสเจเตอร์สีเขียวโฟกัสเจเตอร์สีเขียวมึงโฟกัสเจเตอร์สีเขียวไอ้ก้าโฟกัสไว้โฟกัสไว้
เอาเว้ยเอาเว้ย
ตรงเจเตอร์สีเขียว ตรงเจเตอร์สีเขียวเจเตอร์สีเขียวมึงลงเจเตอร์สีเขียวมึงฟังกูมึงลงเจเตอร์สีเขียวมึงอย่าหลุดมึงลงฟังกูเจเตอร์สีเขียว
เจเตอร์สีเขียว สู้หน่อยเว้ย WC ไหวเว้ย WC ไหวเว้ยยิงดิยิงอาร์3 4มันลงมาดิ ยิงอาร์3 4มันลงมา ยิงมันลงมา ยิงมันลงมาดิ
เตรียมตัวไฟเตรียมตัวไฟเตรียมตัวไฟมึงเตรียมตัวไฟยืนเป็นกลุ่มเลยกระจุกกระจุกกันเลยกระจุกกระจุกกันเลยหนาหน่อยดิหนาหน่อย
เป็นไฟ จะฝ่าไป โอ้ย เอามึงโดนยิงเหรอเนี่ย โอ้โห รถจะพังอยู่แล้ว
หัวอะไรสัตว์
คุยอะไรสัตว์
หัวอะไร
เฮ้ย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 ดุจังอะ
มาเล่นรถนี้นะ
ชวนเพื่อนไปที จะอยู่ใช่ไม่ว่าจะสูงแค่ไหนก็ไปเธอโอ้โหยิงหัวกระหม่อมเพื่อนกูเห็นเลยเมื่อกี้ จะหนาวเหน็บ
เข้าดิหนูเข้าดิมึงเข้าดิยืนเมื่อไหร่เข้าดิเข้าไปดิเพิร์ดเข้าไปต่อยเพิร์ด
ไปร้อนเป็นเอาเว้ย เป้งโอ้มันโดนชนว่าละเป้งพอดีเลย
โว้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  โอ้เอาออกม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 า
มึงก็หันหลังไปยิงมันหน่อยก็ได้น้องชาย
ควยรถอย่างบางเลยเฮีย
ก็จอดให้เขาบัมซะขนาดนั้น เอาเว้ยเอาเว้ยวิเชอร์ไหวเว้ยไหวร้อยเว้ยวิเชอร์
มาเล่นไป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 ชูเพื่อนมาดิชูเพื่อนก่อนชูเพื่อนก่อนเพื่อนต้องตายชูเพื่อนก่อนดิแย่งศพมาตัดแย่งศพมา
ไปเล่นกับเพื่อนเพื่อนนี้พี่เชอร์
โอ้มาโอ้ส่งมาหมดเลยเอาไปทิ้งเอาไปทิ้งเอาส่งไปทิ้งหมดวิเชอร์ไหวแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ยไฟไหวเลยเนี่ยวิเชอร์เอ้ยเอาดีๆ โอ้ยตึงไปน้องตึงไปน้องตึงไปตึงไป
ไหวแล้วไหวแล้วเล่นไปไหวแล้ว เอาศพออกเอาศพออกฟังกูเอาศพออกเอาศพออก
กูนอนซ้อนมันอยู่กูนอนซ้อนมันอยู่
เอาศพออก เอาศพออกเผาศพออกเผาศพออก ไหลไหลแยกเล่นใหญ่ไหลมันเรียกเพื่อนไหล
มึงยิงสิมึงยิงให้น้องมันสิน้อง
มาเพื่อนมาเพื่อนเพื่อนเพื่อนไป
ขึ้นมาเพื่อนขึ้นมาขึ้นมา
ทำไม เพื่อนไป
กลับไปเล่นกลับไปเล่นเสียหายกลับไปเล่นเพื่อนเสียหายเสียหายจุบเพื่อนก่อนเสียหายเสียหายจุบเพื่อนก่อน
ไม่เพื่อนเอาศพออกก่อนเพื่อนเอาศพออกก่อนเพื่อน
กลับมาทิ้งมาปั๊บ ส่งมือในไฟแล้วเพื่อน
เฮ้ยรีบรีบเล่นจบรีบจบเว้ยจะโดนกลืนเอานะเนี่ยเอ้ย
ไปไป
จะโดนกลืนเอานะเนี่ย โดนกลืนนะเนี่ยโดนกลืนสวนนะเว้ย
กลับไปเล่นในเบื่อกลับไปเล่นไฟมึงกลับไปเล่นไฟดิสกี้ สกี้กลับไปเล่นไฟ เล่นหมดเล่นหมดเล่นเปลี่ยนมีดหมดเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดเล่นมีดเล่นมีดเล่นมีด
ขวานะเขาอุ้มเพื่อนมือไปแล้วนะน้องขวานะขวาโอ้
มึงเล่นมีดหมดไอ้สัตว์
เออยิงให้เพื่อนสวย
ฟอร์มกูอะไรโมจิไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
เออ มันชุบกันเต็มเลยนะมันชุบกันเต็มเลย
โลไปดูชุดนี้ไปดูชุดนี้ไปดูชุดนี้ไปดูชุดโจไปดู
มันชุบกันเต็มเลย
ไป
ชุดโจ
มันชุบกันเต็มเลย
หนมโป๊กหนมโป๊กหนมโป๊กไป
ขึ้นมาขึ้นมา
ก่อนไปก่อนไปก่อนเอาสวยบอลไปดิ ตัวกากเลยเฮียบอลน่ะไอ้สัตว์ นี่เพื่อน โดนกูสองรอบไอ้เฮียไอ้โง่
โอ้โห
ไอ้กระจอก
หวานเจี๊ยบโมเยล
ศพที่ผมไปทิ้งก่อนเพื่อน อุ้มของไอ้เฮียบอลพาตีนไว้ก่อน
เออผมหน้าแดงเว้ยผมหน้าแดงหน้าแดง
หน้าแดงมึงก็วิ่งยาวเลยนะ
ยัง
ได้ละ ไอ้ศพบอสศพบอสผม
ทิ้งไว้ก่อนเพื่อนทิ้งไว้ก่อนเพื่อนตรงนี้
เออสวย พาเพิ่มครับ
ขอแม่นๆหน่อยน้องชาย โดน
ผมว่าไม่ได้ไหวอ่ะ
ยิงล้อมดิ
ไอ้เพื่อนผมมียาวเอ้ยมานี่มัน
หลงกูเอาโซ่ออกมาทิ้งไอ้สัตว์คอไฟไปก่อนนะ
ไม่ทันดูหลังเลยอ่ะน้องชาย
ให้เพื่อนถือศพนั้นไปเลย
ได้เพื่อนได้ผมเลย
ต่อเว้ย
น้องเป็นไรนะ
ฝั่งหนึ่งเพื่อนอีกฝั่งหนึ่ง
โดดเข้าวอลหน่อยเข้าวอลหน่อยมึงเข้าวอลหน่อยมึงเข้าวอลหน่อยเข้าวอลหน่อยเข้าวอลหน่อย บอกเพื่อนเข้าวอลหน่อยโหลบอกเพื่อนเข้าวอลหน่อย
โอ้ยยังไม่จบอีกที
กระจอก
ไปไหนจ๊ะน้องเอ็งจะไปไหนน้องเอ็งจะไปไหนน้องเอ็งจะไปไหน
เฮ้
เข้าวอลเข้าวอล
ตามเลยตามเลย
ยิงไว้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 
ไปกินยาตันกินยาตันกินยาตัน
เจ๊มึงไปไหนเจ๊
เจ๊
สวยเฮ้ยขอ เพื่อนขอศพมึงเอาศพมึงมาไหม ไม่เอาขอมา
ไอ้ก้อนหิวไอ้ก้อนหิว ไอ้ก้อนหิว
พี่ตูนมาพี่ตูนพี่ตูนมาพี่
เฮียก้อนหิวไอ้เฮียก้อนหิวผู้หญิง
บอลนะตัวบอลนะตัวบอลนะ
ไอ้ก้อนหิวผู้หญิงไอ้ก้อนหิวผู้หญิงจัด ไอ้ก้อนหิวผู้หญิงจัด
น้าแก่นี่ใครอ่ะ
ไม่บอกครับเขิน
คนเดิม
โอ้พี่สอนกูถ่ายพับเลยถ่ายพับเลยถ่ายพับเลยพับรู้
ใช่คนที่บอกมอร์นิ่งปะ
ไม่ใช่เปล่า
ใช่ปะ
ไม่ใช่
เป็นหน้าแก่
อะไรคนนั้นขับไอ้คันไม่ใช่หรอ
ฮะ
คนละคันละคนละคันละ
ใครวะ ชื่ออะไรนะก๊อตเหรอ
ไม่รู้ไม่ใช่ก๊อตอันนี้ไว้
อายุซี่
เออ
อ๋อ เออร้อยวะเนี่ย
ไม่กูออกมาแล้วเพื่อนกูออกมาแล้วเพื่อนกูได้ศพออกมาแล้วอ่ะเมื่อกี้ ต้องพับต้องพาเพื่อนไปพาเพื่อนทั้งนั้นอ่ะ
ต่อรอจะ50แล้ว
เออไอ้เหี้ยจะครึ่งร้อยเลยน่ะ
เอาไหนเว้ยตอรออ่ะเอาไหนเว้ย
เฮ้ยเติมมันไม่ได้ ไหวชิวไหวชิวอ่ะ
เฮ้ย
อร่อยใครมีห่อวะกูไม่ได้เอาห่อมาไหวสัตว์ตัวย อยู่พี่อยู่ไอเอ็มไออ่ะเอ็มไออ่ะไอพี่อยู่ตรงเก็บข้าวอ่ะพี่อยู่เก็บข้าวอ่ะ โอเคโอเคโอเค
ขอรองเท้าหน่อยก็ดีครับ
มาโพข้าวยังมาโพข้าวยัง
เอาดี เปลี่ยนแล้วเหรอ
เป็นคันแล้วเป็นคันแล้ว ไม่คันเมื่อวานมันกาก แต่คันนั้นเร็วดีกว่า
อ้าง อ้างทั่ว อย่างน้อยไม่เอ๋อคนแรกเว้ย
โอ้ยใครมึงว่างรีบมาเลียกันตัน
ตอนที่บ้านก่อนนะแล้วค่อยไปช่วยเพื่อน
โทษเลยไอ้เหี้ยแม่งจับกูคนแรกเลย
เจอตำรวจตอนไหนที่โดน
เอาให้สุดต่ออะไรอ่ะ
หรอครับเดี๋ยวมานะครับ
ครับผม
ไปกินข้าวดีกว่าครับ
สรุปไฟใครชนะวะ มาละ
อันนี้อ้วนยังไม่พออันนี้อ้วนยังไม่พอเหรอ
ฮะ
สรุปใครชนะวะ
ได้
สรุปใครชนะวะ
ไอ้บนเขาขึ้นได้ปะบนเขาอ่ะขึ้นได้ปะ
WC เหรอ เรียบร้อยฮะ WC ได้นะฮะ WC ตึงกว่าเลยได้
รีบการลานพี่
ไอ้เหี้ยมันใครวะไอ้เหี้ย
ฮะงานร้านเหรอกำลังจะแหกคุกเลย
ไม่ในทวิตมึงเห็นหรือเปล่าน่ะ
กูแจ้งใบไปแล้วบอส
ทำไมวะใบอะไรวะ
มันมาด่ากูอีโต้
โอ้โห
โอเบอร์มาเนี่ยมันหยามหมิ่นศักดิ์ศรีกูจัดอะ
รวยโหได้รวยกันเต็มอ่ะรวยกันเต็มอ่ะไอ้หนุ่มจ่ายยังวันนี้
ปั่นป่วนกูด้วยไอ้ฟุตอยู่ไหนมึง
จ่ายครับพี่คนชื่อNES อะครับ
จ่ายไปเท่าไหร่
ไม่ออก เขาเอา150,000พอแล้วพี่
เรียวส่งข้อความมาหน่อย สี่ทุ่ม 44
ได้แป๊บนึง เอาไหมพี่50,000
บอกเพื่อนรอเข้าแก๊งแทนคาร่าหน่อย
พี่จะไปเอาที่มัน50,000
ให้เข้าวันไหนก็บอก
เลขอะไรครับ
น่าจะวันนี้ไม่ก็พรุ่งเนี้ย
อ่ะฮะพรุ่งนี้ใช่ไหม
เข้ามาเช็ค airdrop แล้วก็ส่งเงินด้วย 5M
เรื่องของอยู่ในตัวกูทั้งหมดเลยนะไม่รู้
ยังไม่ได้ฟอร์ดคืนเลยพี่มันขับฟอร์ดกู
เอาไปเก็บบ้านเรียวของอ่ะ
มันมีรถขี่แล้วพี่
ผมอยู่บนรถผมไม่ลงของฝากไว้ในตัวผมมันทำอะไรไม่ได้จะได้ไม่ต้องไปบ้านให้เสียเวลาไง
194ครับ30,000
เลขอะไรนะพี่
194 30,000นะ
30,000เหรอพี่
นะครับ
เวทมาเวท กล้องเวทมาเด้อร้านกล้อง
บอกร้านกลางนะ
ร้านกลางงัดไปแล้วร้านกลางงัดไปแล้วลงเลยอย่าไม่ต้องบวกมาบวกร้านกล้องร้านกลางงัดไปแล้ว
แล้วมันพีทวิตอ่ะชื่อไออะไรอ่ะอ่านดิ
ร้านกล้องเพื่อนโดนร้านกล้องเพื่อนโดน
อยากไปรถคืนครับพี่มันขโมยรถผมไป แม่
เพื่อนโดนไหนเพื่อนโดนไหน
มึงโดนทวิตดิ
กล้องกล้องกล้องเพื่อนโดนกล้องมาช่วยหน่อยเพื่อนโดนลัสกล้อง
ฟอร์ดไปแล้ว มาฆ่ามันยัง
บ้านอีดีวี
ร้านกลางกูเคลียร์แล้วนะ
บอกว่าร้านกลางงัดไปแล้วพี่มาร้านกล้องหน่อย
เพื่อนหน่อยดี
ไปละร้านกล้อง
ไปกำลังไป ให้เขาตีกันอยู่
มันโอนไปแล้ว20,000
ฟอร์ดได้แล้ว
ตัวครับ
เดี๋ยวมันแจ้งใบมึงเด้อ
มันแจ้งไม่ได้หรอกมันไม่ได้ฮาวิแต่แรก
เพื่อนตายหมดแล้วจบไอ้เหี้ยเสียรูปอีกอะน่าเบื่อไม่มีใคร
กล้องกูมาแล้วเลี้ยวร้านกล้องหน่อยฟูดร้านกล้องหน่อย
ที่เป็นโดนยัดเนี่ย
ผมไม่มีของโดนพี่โนจบของหมดเลยพี่ทำไง
ไม่เลี้ยวแล้วมึงไม่ลงเล่นหรอ
ไอ้ผมถอดเสื้อผมฝากของมันตัวผม
ต้องไปเติมคิวเรา
คนอื่นรู้สึก
ตายหมดแล้วเพื่อนตายหมดแล้วพี่รีบมาพี่รีบมาหน่อยเพื่อนตายหมดแล้ว
ไอ้มันกระชาก
เลขอะไรครับเท่าไหร่ครับ
943ไงวะ
โอ้ยเฮียตาย
อะไรนะ
ตายหมดแล้วว่าง
943 หมื่นครับ
ว่างอีกสี่ว่างสี่ว่างสี่ว่างสี่
เราไปกูเราไปกูเราไปดิกูไปดิกูไปดิ
ร
รอเพิ่งรอเข้าพร้อมกัน
เข้าไหมครับ
รอก่อนรอก่อน ขึ้นรถก่อนดิ
กูไอเลี้ยว
ไม่ได้เดี๋ยวมันออกคือรถไม่ได้มันออก ไม่นะผมอยู่บนรถมีไอฟูดลงแล้วไอฟูดกับพี่บอสลงแล้วไอฟูดกับพี่บอสว่าง
เราไปช่วยเพื่อนนะ
ว่างอีกสองนะว่างอีกสอง
มาไม่
พี่โบ๊ทพี่กลับรับหน่อย
ไอ้เหี้ยรถเต็มอ่ะน้องมึงหารถมาเลย
โอเคพี่โอเค
ว่าไงเอ็งไหวไหม
ไปพี่
เอ็งไหวไหมน้องชาย
ชิวพี่ชิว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 มาก
มันกากไหม มือชื่นใจนะ
กากพี่กากกาก
ถ้าเอ็งชนะเอ็งจะทำอะไรกับมัน
มีแค่สองคนเองเหรอ
อะไรพี่
ถ้าเอ็งชนะเอ็งจะทำอะไรกับมัน
ไม่มีไอดีพี่ต้องไป
ไม่ทำอะไรพี่คนชนะก็อยู่เงียบ
โอ้โห
อยู่เงียบพอพี่
แค่อ่องเล่นคนเดียวมาปุ๊บอะมาปุ๊บคือมีไออ่องแค่คนเดียวไออ่องลงเล่นคนเดียวไอเลียวมันมีของเลียวไม่เก็บของแล้วขึ้นรถแต่เลียวพี่ไม่เก็บ
เรียบร้อยครับ
ไม่คือฝากของทุกร้านเอาไว้ที่ตัวผมแล้วผมไม่รู้
ไอเนท มึงเอามา50,000เลย